สร้างสรรพลังสตรีให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศหนึ่งในตัวอย่างที่โดดเด่นของกองทุนพัฒนาบนบาาสตรีอำเภอพบพระคือกลุ่มเกษตรพอเพียงเชิงท่องเที่ยวแบบผสมผสานไล่เบญจการตั้งอยู่ในบา้านเลขที่19ทับ3หมู่ที่9ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดต,ตา ซึ่งก่อตั้งขึ้นโดยพลังของผู้หญิงในชุมชนที่มีความมุ่งม,มั่นจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองและยกระดับคุณภาพชีวิตของครอบครัวผ่านการประกอบอาชีพที่มั่นคงยั่งยืนและเชื่อมโยงกับแนวคิดการพัฒนาท้องถิ่น กลุ่มนี้ประกอบไปด้วยสมาชิกเริ่มต้นเพียง3คนได้แก่ 1. นางสาวปรีวราชื่นอารมณ์เป็นประธานกลุ่ม 2. นางสาวพัทราเหลียนประยูนและ 3. นางสาวกลองแก้วพูนเพิ่มทรัพย์จากประสบการณ์ในอดีตสมาชิกเคยทำการเกษตรเชิงเดี่ยวโดยปลูกข้าวโพดเป็นหลักแต่เมื่อประสบปัญหาภัยธรรมชาติและราคาผลผล,ผลิตที่ตกต่ำซ้ำเติมด้วยหนี้สินจำนวนมาก จึงหันมาเรียนรู้และปรับเปลี่ยนแนวทางใหม่โดยการเริ่มทดลองปลูกผักสลัดออร์แกนิกในพื้นที่เล็กๆใช้เงินทุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นทุนตั้งต้นซึ่งได้ผลลัพธ์ที่เกินคาดทั้งด้านคุณภาพของผลผลิตและรายได้ที่เริ่มขยับขึ้นจึงขยายพื้นที่เพิ่มอย่างต่อเนื่องและกลายเป็นต้นแบบของการปรับเปลี่ยนวิถีเกษตรแบบยั่งยืนด้านการบริหารจัดการกลุ่ม กลุ่มมีระบบการดําเนินง,งานที่ต่อเนื่องและมีการวางแผนร่วมกันอย่างรอบคอบมีการจัดประชุมกลุ่มสม่ำเสมอวางแผนปลูกพืชผักหมุนเวียนตามฤดูกาลเพื่อให้มีผลผลิตจําหน่ายได้ตลอดทั้งปีทั้งในรูปแบบพืชผักผักสลัดและพืชเศรษฐกิจต่างๆเช่นโกโก้และบโวคาโด อีกครั้งกลุ่มยังมีการนำผลผลิตไปจําหน่ายตามตลาดท้องถิ่นต่างๆงานแสดงสินค้างานเกษตรงานกาชาติหรือกิจกรรมการสนับสนุนของภาครัฐที่สนับสนุนผู้ผลิตรายย่อยทั้งยังมีเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานส่งเสริมอาชีพทําให้การจัดจําหน่ายมีความมั่นคงมากขึ้นด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกกลุ่มอาชีพนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจนคือการยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกอย่างรอบด้าน ทุกครัวเรือนสมาชิกผ่านเกณฑ์จปทอทั้งหมดทั้งในด้านรายได้ดน้านสุขภาพการศึกษาและการเข้าถึงบริการภาครัฐสมาชิกทุกคนมีบทบาทในการทำแปลงเกษตรดูแลผลผล,ผลิตเลี้ยงสัตว์และก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งยังมีความผูกพันภายในครอบครัวและชุมชนสนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างอบอุ่นนอกจากนี้กลุ่มยังรับซื้อผลผลิตจากชาวบ้านรอบข้างนำมาแปรรูปหรือจำหน่ายต่อเพื่อเป็นการเสริมสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนในระดับชุมชนอย่างแท้จริง ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์กลุ่มให้ความสําคัญกับคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์โดยยึดหลักปลอดสารพิษปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมมีการคัดเลือกวัตถุดิบที่ไม่ทําลายระบบนิเวศและใช้กระบวนการผลิตที่เน้นความสะอาดและปลอดภัยผลิตภัณฑ์ของกลุ่มได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งในเรื่องของบรรจุภัณฑ์การแปลรูปและการสร้างแบรนด์โดยได้รับการฝึกอบรมจากหน่วยงานภาครัฐเช่นการแปลรูปโกโก้การทําผลิตภัณฑ์พร้อมทาน การออกแบบสลากยางมืออาชีพด้านการพัฒนาช่องทางการตลาดเพื่อให้ผลผลิตและบริการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้หลากหลายกลุ่มจึงมีแผนการพัฒนาตลาดอย่างเป็นระบบทั้งการจําหน่ายในพื้นที่การเข้าร่วมงานแสดงสินค้าต่างๆทั้งการใช้ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดการใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆหรือการเข้าร่วมแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆของภาครัฐนอกจากนี้กลุ่มยังดึงจุดเด่นของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรมาใช้ควบคู่การตลาดเช่น กิจกรรมการเปิดสวนให้เก็บผักเองการให้อาหารสัตว์จัดจุดถ่ายรูปให้บริการนักท่องเที่ยวและบริการอาหารธรรมชาติที่สร้างขึ้นจากผักในสวนเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ด้านการพัฒนาสมาชิกกลุ่มให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของสมาชิกอย่างต่อเนื่องผ่านการเข้าร่วมการอบรมจากภาครัฐในหัวข้อต่างๆเช่นการผลิตแบบปลอดภัยการแปลรูปอาหารการบริหารจัดการ การใช้เทคโนโลยีรวมไปถึงการสร้างแบรนด์ต่างๆโดยเฉพาะการแปลรูปโก,โกโก้ซึ่งเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจที่กลุ่มให้ความสําคัญได้กลายเป็นเวทีให้สมาชิกถ่ายทอดความรู้ให้กับสมาชิกใหม่รวมถึงชาวบ้านในชุมชนที่สนใจเพื่อขยายผลไปสู่เครือข่ายการเรียนรู้ด้านการบริหารจัดการหนี้กองทุนในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 กลุ่มได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งทําให้สินค้าขายไม่ได้ นักท่องเที่ยวไม่เข้ามาเยี่ยมชมสวนแต่กลุ่มได้เข้าร่วมมาตรการการช่วยเหลือของภาครัฐอย่างทันท่วงทีโดยเฉพาะมาตรการลดภาระหนี้จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีปีพศส5 6 6ซึ่งในขณะนั้นกลุ่มมีหนี้คงค้างจำนวน 3, 1 1 3 9ง1งนนบาทและได้เข้าร่วมมาตรการลดความเดือดร้อนให้แก่ลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีพศส5 6 6และได้ปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ณนะตอนนี้กลุ่มไม่มีหนี้ที่เกินกำหนดชำระ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสนใจในมาตรการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐและการบริหารจัดการทางการเงินที่ดีมีวินัยและโปร่งใสเทคนิคและแนวคิดการบริหารกลุ่มกลุ่มบริหารงานโดยยึดหลักเกษตรผสมผสานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงควบคู่กับการส่งเสริมความรู้และทักษะจําเป็นให้แก่สมาชิกใช้วัสดุกรนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ใช้สารเคมีคำนึงถึงสุขภาพของผู้บริโภคและธรรมชาติรอบตัว พร้อมกันนี้ยังต่อยอดในพื้นที่ไร่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรมีจุดถ่ายรูปที่สวยงามบริการอาหารพื้นบ้านผลไม้สดจากสวนการให้อาหารสัตว์กิจกรรมเวิร์กช็อปและบริการการเต็นท์พักแรมกลายเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งรายได้ใหม่ให้กับชุมชนที่มั่นคงและยั่งยืน